อ่ะเช็ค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 ทุกคนด้วย คุณแอคแท็กนี่สองนี่สองเกวนสอง คนนี้ไคสาสองเกวนสองโอสอง คนนี้ อาริส อาริสสองไคสาสองโอสอง คนนี้ คนนี้ยังไม่เจอคนนี้ คนนี้เซรีสองเซจูสองเชนสอง คนนี้อาเซียสองลักสองดู meta ดิ เชี่ย สี่ขีดสองคือทุกคนคือแบบเหมือนกับมึงดูดราก้อนบอลแล้วเริ่มมาแล้วแม่งแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าเลยอะ สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปที่จะมาแนะนำ comp ดีๆ หรือว่า legend ดีๆนะครับ ก็คือ Legend Draven ทุกคนครับตอนนี้นะครับ Draven เป็นหนึ่งใน legend ที่ค่อนข้างที่จะ broken แล้วก็ทำเกมพังมากๆเลยนะครับ ก็เพราะว่าตอนนี้นะครับ คุณสามารถที่จะทำตัวละคร สี่ บาท สาม ดาวได้เกือบทุกรอบได้ด้วยซ้ำคุณสามารถไปเลเวลแปดในรอบ สี่ขีดสอง แล้วก็สามารถสุ่มตัวละครหา สี่ บาท สอง ดาวได้มากมาย แล้วนะครับตอนนี้ครับค่อนข้างที่จะเป็น meta ที่น่ากลัวมากนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ต้องการรีบใช้ให้คุ้ม abuse เป็น meta abuser อะไรแบบนี้นะครับ เป็นมะเร็ง abuser ผมนะครับมีวิธีการเล่นง่ายๆนิดนึงนะครับ ก็คือไปเล่น comp อาเซียนั่นเอง ตัวนี้นะครับเราจะมาดูอ่า Legend Draven ก่อนนะครับว่าทำไมถึงโกงมันโกงอะไรขนาดนั้น Legend Draven นะครับก็คือการันตีซ้ายมือนะครับซึ่งนะครับผมจะให้ชี้ซ้ายก็คือใน comp นี้นะครับส่วนมากเนี่ยคุณสามารถหยิบ augment นะครับ Legend ของ Draven ได้หมดเลยสองที่หนึ่งนะครับก็คือ Spoil of Wars เมื่อคุณสังหารศัตรูนะครับตัวละครศัตรูตัวละครแชมเปี้ยนตัวละครในบอร์ดศัตรูคุณมีโอกาสนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์และก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับในการ drop สมบัติ โดยสมบัติพวกนี้นะครับอาจจะเป็นตังอาจจะเป็น Tome of Trade อาจจะเป็นไอเทมอะไรพวกนี้ก็ได้ หรือบางครั้งนะครับอาจจะเป็นตัวละครไปด้วยเลยก็ได้ ซึ่งในนี้นะครับจะค่อนข้างโกงช่วงท้ายเกมกับกลางเกมมากๆถ้าคุณฆ่าศัตรูได้เยอะเท่าไหร่ คุณจะได้มีตังค์เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาเท่านั้น อาจจะมีไอเทมมาเพิ่มเติมด้วย เริ่มโกงแล้วใช่ไหมครับ และมันจะเข้ากับอันต่อไปครับสามที่สองนะครับก็คือ Balance Budget ในรอบต่อไปนะครับสี่รอบหลังจากนี้ สมมติคุณอยู่สองขีดหนึ่งก็คือสองขีดสอง สองขีดสาม สองขีดห้า สองขีดหกคุณนะครับจะได้ตังค์ก็คือสี่รอบถัดไปนะครับหลังจากปัจจุบันคุณนะครับจะได้รับตังค์จะได้รับห้าทองห้าคูณสี่ก็เป็นยี่สิบเป็นสามสิบสองทองที่สีทอง แล้วก็เป็นนะครับสี่สิบแปดทองที่ Balance Budget สามสีรุ้งเลยทีเดียว อันนี้ครับจะคุ้มมากๆเพราะว่าคุณนะครับสามารถเอามารวมกับพวก Spoil of War สองขีดหนึ่งคุณจะมีตังค์ในการ up level คุณจะมีตังค์ในการที่รีบไปเลเวลแปดได้ และสุดท้ายนะครับมันจะ perfect ลงตัวมากๆกับ Augment สี่ขีดสองครับ Rolling for Days คุณนะครับจะได้รับการสุ่มร้านค้านะครับฟรี สิบสอง ครั้ง หรือ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง หรือ สามสิบห้า ครั้ง ซึ่งนะครับสามารถเก็บไว้ใช้รอบต่อไปก็ได้ คุณได้ตอน สี่ขีดสอง คุณไม่จำเป็นต้องสุ่ม สี่ขีดสอง ทีเดียวหมดเลย มันไม่ใช่ Think Fast คุณอาจจะเก็บไว้สุ่ม สี่ขีดสาม สี่ขีดห้า สี่ขีดหก ก็ได้ ตามจำนวนที่กำหนดครับ ซึ่งเทคนิคนะครับ การที่คุณจะสามารถทำให้คุ้มที่สุดคือใช้ตังค์ทั้งหมดนะครับที่ได้จาก Spoil of Wars ได้จาก Balance Budget เอามาทำให้คุณเป็นเลเวลแปดที่ สี่ขีดสอง เลย และสุ่มเลยครับ สุ่มหาตัวละคร สี่ บาท สอง ดาว ถ้าคุณทำตามที่ผ่านมาได้นะครับ คุณบอร์ดโอเค ไม่ได้แพ้เยอะอะไรแบบนี้ ไม่ได้ตายก่อนเลือดหมดก่อน คุณนะครับจะสามารถมีตังค์ ห้าสิบ บาทขึ้นไป และสุ่มนะครับฟรีที่เลเวลแปดคุณอาจจะสุ่มฟรี สิบสอง ครั้งก็ถือว่าคุ้มแล้ว สิบสอง คือสุ่มฟรี สิบสอง ครั้งคือแบบ ยี่สิบสี่ บาทฟรีๆอ่ะ และสีทองสีรุ้งก็มากเข้าไปอีก คุณนะครับจะสามารถทำตัวละคร ห้า บาท สอง ดาว สี่ บาท สอง ดาวได้ ซึ่งนะครับมาที่ comp นะครับจะเป็นแบบนี้ครับ comp อาเซียเป็น comp ที่เก่งอยู่แล้ว ได้ buff มาด้วยตัวละครส่วนมากไม่ได้โดน nerf ซึ่งนะครับถ้าคุณทำ comp อาเซียได้ มันจะคุ้มที่สุดเพราะว่า comp อาเซียครับจะตัวละคร สี่ บาท สอง ตัว comp บาง comp นะครับ comp ไคซา comp โออาจจะใช้แบบ สี่ บาท สอง สาม ตัวอะไรอย่างนี้ แต่ comp นี้ครับใช้ทั้งหมด สี่ ตัวและเก่งหมดเลย หลักๆก็คือจะเป็นจาวันถ้าทำสองดาวก็เก่ง stun ได้ดี แทงได้ดี ถ้าเป็นนาซัตนะครับก็ damage ก็มีแทงก็ดีเป็นชูริมาด้วย ถ้าทำอาเซียอาเซียเป็นตัวละครหลัก สอง ดาวคือโคตรดี ถ้าทำลักนะครับลักจะมาคู่กันจะเป็นซอซิเลอร์ด้วยอะไรแบบนี้เป็นเดมาเซียด้วยใน comp เรา ซึ่งก็จะเป็นตัวละครแบกได้เลยด้วย ถ้าเป็นลักสองดาวปุ๊บมี item ก็จะเป็นเดมาเซียหัวหน้าได้ item ทองไปด้วย ซึ่งนะครับถ้าคุณทำทั้งหมด สามถึงสี่ ตัวนี้ได้ ภายในรอบ สี่ขีดสอง คุณจะสบายแบบสบายมากๆ และอย่าลืมครับ อาจจะมีตังจาก Spoil of War มาช่วยอีกก็ได้ อาจจะมีตังจากการชนะติดต่อกัน หรือคุณอาจจะมีจำนวนครั้งในการ roll ฟรีเหลือก็เป็นได้ของ Rolling for Days เพียงแค่นี้ครับ คุณก็จะสามารถ top สี่ได้สบายๆ มากๆ ซึ่งตอนนี้ครับ รอวัน nerf เป็นเดียวกันสำหรับอเมนดาเวนแล้วก็ถ้าคุณนะครับสามารถโชคดีมากๆที่เลเวลแปดคุณมีตังค์เยอะคุณสุ่มฟรีเยอะ คุณก็มีโอกาสทำสี่บาทสามดาวได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็จะเป็น win con ในการทำให้คุณได้ที่ หนึ่ง ไปเลยก็ได้ หรือไม่ก็ทำการสู้กับ สี่ บาท สาม ดาวของคนอื่นนะครับแล้วนะครับจะเล่นยังไงคร่าวๆนะครับผมมีคลิปตัวอย่าง gameplay ให้ดูทั้งคลิปเลยครับเฮ้ยรอบนี้ โอ้โห รอบนี้กูหลาย comp เลยแหละกูบอกเลย มีซันไฟมีกุนซู ชิดซ้ายเจ้าหนุ่มไม่เอาเทาไม่เอาเทาไม่เอาเทาเทาน่าเบื่อทองดีๆเอ้ยไอโอเนียเครสช่างมัน ไม่ยุ่ง ชิดซ้าย ชิดซ้ายนะครับ ชิดซ้ายต่อไปครับผม ชิดซ้ายคือคำพูดผมเองนะ หยิบหยิบแต่อเมริเจนอะ ชิดซ้ายกี่คน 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 ชิดซ้ายหนึ่งคน กูเป็นสองคน กี่คนดีครับ ชิดซ้ายสามคน ชิดซ้ายสี่คน ชิดซ้ายห้าคน คุณคาลิปหกคนเปล่า มามามาเรามาลุยด้วยกัน มาลุยด้วยกัน มาแย่งตัวละครเร็วเร็วเร็วซ้ายซ้าย หยิบซ้ายเร็ว มาเป็นคนที่หกเร็ว เร็ว เร็ว balance budget โอ้อ๋อ เขาต้องการที่จะมี หนึ่งคน สองคน สามคน สี่คน ห้าคน หกคน อันนี้ผมพูดจากใจเลยนะ ถ้าคุณจะแบบขาดสิบกว่าแต้มห้าสิบแต้มร้อยแต้ม คุณจะ up ไป rank ต่อไปอะพักก่อนนะ ไม่ต้องเล่น TFT ช่วงนี้นะ เพราะมัน มันดวง มันพึ่งดวงนะ มันพึ่งดวง มันพึ่งดวงในการสุ่มตัวละคร มันพึ่งดวงต้นเกมว่าคุณบอร์ดดีขนาดไหน คุณสามารถชนะใครได้บ้าง บอร์ดต้นเกมคุณห่วย คุณก็ชนะใครไม่ได้ แล้วพรุ่งนี้กูมีคลิปลงแหละ เดี๋ยวมึงเจอ comp เล่นแล้วรอดมีแค่สองสาม comp อะแล้วหยิบ legend นั่นเดียวอะคือผมทำคลิป comp รอดไม่ได้อะมัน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 พิสูจน์ไม่ได้อะ comp รอดคือแบบบางครั้ง comp รอดผมไม่ได้พึ่ง legend มันพึ่ง comp item ตัวละคร เราค่อยพึ่ง legend ทำให้ comp นั้นเล่นง่ายขึ้นอาเฟริออสเซรีพึ่ง Twisted Fate ในการหาในการหากุนซู แต่รอบนี้กูจะเอากูจะเอาอะไรไปวัดว่า comp นี้มันเล่นได้ดีวะ แล้วตอนนี้ผมจะเอาอะไรไปวัดว่าเออตัวละครนี้มันเก่งนะเล่นได้เลยทุกคน เมื่อไหร่เกวนผมจะเป็น meta สงสารมากครับ ความจริงผมว่า patch เนี้ย patch เกวนเว้ยแต่ว่าเกวนน่าจะโดนทุกอย่างบังหมดแล้วครับ ผมว่าผมเล่นไก่นะ ผมว่าผมเล่นไก่ แต่ถ้าจะอาเฟสองดาวอะไรอย่างงี้ก็เล่นอาเฟก่อนครับ แต่ผมเก็บไก่ด้วย เพราะบอร์ดเราเป็นบอร์ดไก่ บอร์ดเราไม่ใช่บอร์ดอาเฟ ไม่ต้องขายอาชาด้วยนะดีเลย เราเราเล่นไก่ เราเราเล่นไก่โอ้ไก่มาละ ยังไม่สุ่มนะครับ สุ่มตัวนี้ เอ้ยก็ก็ก็สุ่มแหละครับ ก็สุ่มอยู่ดีแหละ แต่เดี๋ยวสุ่มแค่นี้ไม่พอเราจะมีสุ่มฟรีจาว่านมาลงครับอาเฟมาเก็บไว้ครับ เพราะว่าคนเก็บอาเฟเยอะ คนเก็บอาเฟเยอะรักมาใช้ครับ คนเก็บอาเฟเยอะ พอคุณได้อย่างนั้นแล้วขาดการเลน เชี่ย กูไปเลยดีไหมเนี่ยใจเย็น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  อันนี้กูเก่งเองละ <laughs> อันนี้กูหาเจอเองละ ไม่เกี่ยวกับ comp ละ อันนี้คือผมเดี๋ยวทุกคนครับ หลังจากนี้ผมจะมีสุ่มฟรีอย่างน้อยสิบรอบขึ้นไป เพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้สุ่มฟรีแน่นอน เพราะว่า legend มันการันตี และนี่คือผมขาดแพรขาดแพร ผมดึงอาเฟริออสคนด้วยนะ ผมไม่ได้ผมผมแพ้มาทั้งวันแล้วครับ ขอดูหน่อยเถอะ การที่ผมดึงอาเฟริออสไปคนจะหาอาเฟริออสยากขึ้นครับ แต่ประเด็นคือผมไม่ต้องการเจออาเฟริออสสามดาวและชนะไก่เรา นี่ครับ แล้วก็ฆ่าทิ้งครับผม นี่ไง ครบสี่ตัวแล้ว นาซัตวะนาซาได้ปะนาซัตเอ็นอาเซีย ลักเอฟลักลักเป็น L ด้วยว่ะแป๊บนึงช่างมันก่อน แล้วก็สุ่มฟรีครับสิบรอบ เดี๋ยวเราไปดูออมเมนนะกันนะครับ แต่คือสุ่มฟรี ผมเก็บเฟรไปครับ ไม่ให้คนเล่นครับ กูไม่ให้ นาซัตสองดาวครับ สุ่มต่อครับ เพราะตอนนี้สุ่มฟรีอยู่ บุยเซอร์ เก็บครับ กูลุ้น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 สามดาวด้วย นี่ขายนี่มา ได้นี่ฟืบสุ่มสักยี่สิบมาถ้ากูได้เฟสามดาวกูจะเปลี่ยนแล้วถอดของลง เรียบร้อยครับผม สี่ขีดสองอาเซียสองลักสองนาซัสสองแล้วก็เกือบได้จาวันสองเหมือนกัน ขอต้อนรับสู่ TFT สิบสามจุดหนึ่งสาม วันที่สองครับผม และเราก็ยังมีตังจาก Spoil of War เอามาให้เราสุ่มต่อด้วย แล้วกูจะไปไกลมากกว่าที่ทุกคนคิดอีก ชุริมาเกินมา ผมสุ่มต่อครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนสุ่มกันอยู่ไม่รู้ว่าตอนนี้ใครใครจะเก็บอเฟผมไม่ให้อะจริงๆใช้อะไรในนี้ปะ เหมือนมีใช้อะไรไม่น่าจะเกินอ่ะผมพักละคนเริ่มสุ่มกันหมดแล้วครับผมเริ่มหาตัวไม่เจอละ เอ้ยลักวางผิดลักวางผิดที่ อันนี้ผมเริ่มไม่เจอตัวสิบ เราอยู่เลเวลแปดแต่เราเริ่มสุ่มไม่เจอตัวสี่บาทและเพราะว่าคนสุ่มกันหมดเลย อ่ะแต่คือเอาจริงเราจบแล้วอะเรามีตัวละคร carry สองดาวแล้วก็แท้งหลักสองดาวแล้วอะนาซาเป็นแท้งหลักผมเนาะนาซาใส่ดูดเลือดที่นึงด้วยนะครับในการดูดเลือด จบแล้วอันนี้จริงๆอันนี้คือวิธีเล่นเลยเว้ย คุณเล่นทั้งเกมอะเพื่อมาแค่จังหวะเนี้ยและจังหวะนี้ถ้าคุณรีบถ้าคุณสุ่มก่อนถ้าคุณมีตังค์สุ่มก่อนคุณจบแล้วจบแล้วจริงๆแล้วคุณจะไปต่อได้อีกโดยการที่ win con คุณทำสี่บาทสามดาวซึ่งผมไม่ใช้อเฟลิออสแต่กูเจอเยอะมันเลือกกู หนุ่มน้อยคนนี้เลือกกูกูแค่หยิบมันแล้วก็รอมาสามดาว ถ้ามีคาซันเต้ คาซันเต้เก่งคาซันเต้เก่งถ้าคาซันเต้ผมลงแทนใครดีถ้าคาซันเต้ผมลงแทน อืม ถ้าคาซันเต้ลงแทนทีโมกับอันนี้ถ้าคาซันเต้มาลงแทนทีโมกับเอ่อไม่ไม่มาละหยุดคิดตัวนี้ เอ่ออีกชิ้นหนึ่งขอ เฮียดูเอทอกตัวยักษ์ดิอ่ะเช็ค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 ทุกคนด้วยคุณแอคแฮกนี่สองนี่สองเกวนสอง คนนี้ไคสาสองเกวนสองโอสอง คนนี้ อาริส อาริสสองไคสาสองโอสอง คนนี้ คนนี้ยังไม่เจอคนนี้คนนี้เซรีสองเซจูสองเชนสอง คนนี้อาเซียสองลักสองดู meta ดิ เชี่ย สี่ขีดสองคือทุกคนคือแบบเหมือนกับมึงดูดราก้อนบอลแล้วเริ่มมาแล้วแม่งแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าเลยอ่ะอันนี้คือสี่ขีดสองนะ คิดภาพมึงเล่นปกติหาตัวละครปกติทิตาน่ารีโลอะไรเงี้ย น็อกซันอะไรเงี้ย สตาร์จีซอสเซเลอร์หาย ไอ้นี่ไม่อยู่ไอ้นี่ไม่อยู่ไอ้นี่ไม่อยู่เอ่อสเวนไม่อยู่สเวนไม่อยู่ แต่ตอนนี้เราเน้นตัวแพงนิดนึงก็ได้ แล้วเราเจาะเกาะดีจัดอะเราเจาะเกาะเราเจาะเกาะเราเจาะเกาะทั้งบอร์ดอะ มาดูท่าไม่ตายเอทอกกันดีกว่าครับน่าจะตาย เรียบร้อย คือตอนนี้ครับ เดี๋ยวค่อยใส่สเวนเพิ่มก็ได้เดี๋ยวใส่สเวนแทนนี่เดี๋ยวใส่สเวนแทนใส่สเวนแทนเอ่อใส่สเวนแทน ชื่ออะไรวะลืมชื่อเนี่ยเรเนตัน การเรียนต้องใช้สมบัติกู แจกดาบ <laughs> มันแจกดาบ เดี๋ยวรอรอรอกันเบรกกันเบรกกันเบรกให้รักกันเบรกให้รัก แต่รอบนี้น่าจะหมดน่าจะหมดไก่ไก่หมด shop แล้วปะไก่สาม ผมสาม เก้าสิบ ไก่หมด shop แล้วไก่ไก่เหลือประมาณหนึ่งถึงสองตัวเอง ถ้าไม่เข้าร่วม meta นี้แล้วต้นเกมบอร์ดไม่แข็งเตรียม top สี่ล่างได้เลย meta นี่อย่าเล่นนะครับจริงๆอันนี้ไม่รู้จะพูดไงดีวะ คือถ้ามี hotfix อะเออค่อยว่ากันค่อยดูว่าเขาแก้อะไรบ้างแต่ก็รู้แหละครับว่าเขาต้องแก้อะไรแต่ถ้าไม่มี hotfix อะ แล้วไงต่ออะ โอ้อันนี้เร็วเกินผมอาเซียเราเร็วสู้ไอโอเนียไม่ได้ แต่นี่ก็นี่ก็เป็นอีก comp หนึ่งครับไคสะแต่นี่คือไคสะได้ตาไอโอเนียไง เอ่อผม ผมรอลุ้นหมดอะอาเฟสามเชนสามนาซัสสามรอลุ้นหมดเลยเรามีเวลากูมีเลือดแปดสิบ กูมีเลือดแปดสิบกูมีเวลาเหลือเฟือในการทำอาเฟสามอะ แต่อาจจะไม่ได้ขึ้นเก้า เออเดี๋ยวลักต้องเป็น carry รองนะแล้วก็ของแทงที่เหลืออยากลงให้จาวันมากกว่าที่จะมาลงให้นี่ ผมต้องการลงของแทงที่เหลือให้จาวันมากกว่าที่จะมาลงให้ตัวอื่น นี่จะเป็นสเวนด้วยก็นี่ถ้าถ้านี่เป็นสเวนก็จะเป็น sorcerer สองแล้วก็เป็น strategist สี่แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับ อ่ะหนึ่งหนึ่ง shop เป็นตัวละครซ้ำกี่ตัว แป๊บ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  ผมจะจำแค่สี่บาทสามบาทสี่บาทห้าบาทสามบาทมีสิบแปดสี่บาทมีสิบสองห้าบาทมีสิบครับผม ขอจำแค่นี้พอ ผมจะขึ้นเก้าผมจะขึ้นเก้า ผมมองเผื่อ late game ละกันปะเผื่อ late game เราเจอคนที่แม่งมีตัวละครสามบาทเอ้ยสามดาวแปลกๆผมจะได้ลอยมันได้ อาจจะได้เจ็บน้อยลงนิดนึง สวยมากเลยนะเริ่มมาใช้ skill ช้านะจาวัน ครอบเดียวกันเจอกันเอง เดี๋ยวผมต้องรอคนตายก่อนตอนนี้ยังไม่ต้องสุ่มนะครับสุ่มไปไก่หมดอยู่ดีไก่หมดร้านขายดีเกิน โอ้แต่ละของเยอะกว่าเรา สูสีกันมากเลยวัดวัดที่ตัววัดวัดที่ item แล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวหวังว่าจะมีคนช่วยข้าให้ผมขึ้นเก้าดีกว่าขึ้นเก้าแล้วทำอะไรมากกว่านี้ดีกว่า มีเวลาปะมีเวลาขึ้นได้แต่ว่าต้อง ตอนนี้แอบวัดไอ้นี่ละเอ้าเก่งกว่าเฉยเลย เดี๋ยวนะ เออผมเลยไม่ได้ทำเฮ้ยผมเอ้ยผมไม่ได้ทำให้ผมไม่ได้ทำ item เป็นรักเรื่องใหญ่เนี่ย ไม่เป็นไรให้ รักตอนนี้เพียวๆไปก่อนเพราะว่ารัก item แสงชิ้นเดียวก็อาจจะไม่ได้ช่วยขนาดนั้นอยู่ดี การเรียนเลยเป็นหัวหน้าเฉยเลยวะ item ผมน้อยอะไม่เพราะว่า item ผมลงให้กับนาซันหมดแล้ว คุณได้แตกไปเก้าแล้วเหรอ จะดีกว่านี้ถ้ารักมีของ อ่ะตอนนี้ผมเก็บตังค์ขึ้นเก้าโดยที่มีตังค์สุ่มพอประมาณดีกว่าเอาจริง win win con เราคืออเฟสามนะครับ เราขายอาเซียทิ้งแล้วลงเป็นเป็นอเฟริออสเลยก็ได้ สู้ไอโอเนียไม่ทันอุ้ยผมต้องเก็บไคสาด้วยนะดักเขาอุ้ยไคสาขาดตัวเดียวนี่ไงดูดิมันทำง่ายมากเลยอ่ะผมแล้วผมขายไปดูแล้ว มันทำโคตรง่ายอ่ะ คือแบบผมไม่เคยเจอสี่บาทสามดาวถี่ขนาดนี้แบบมาก่อนอ่ะ อันนี้แบบเยอะแบบเยอะมากอ่ะ โอเคสาแคสพอดีไม่ทันถ้าเขาเร็วเขามี sniper เขามีเอาเนี่ยผมผมเร็วไม่เท่าเขาหรอกไม่มีทางเร็วกว่าเขา ทำไมไก่ย่างวิเชียรมาขายดีจังเลยไก่กุ๊กไก่ที่แล้วไก่โคตรหาหาหาง่ายเลยอุ้ยอาเฟลิออสอาเฟลิออสช่วยผมได้เยอะเลยนะถ้าเราเป็นอาเฟลิออสเราทำไงดีก็ก็เอาเดี๋ยวเอาอาเฟลงมาแล้วกันค่อยว่ากันครับ ถึงจุดนี้ไม่น่ามีคนหยิบพายุลอยแล้ว มีเหรอหรือไม่เอาเขาดักผมผมต้องการ item tank ว่ะเอ้ยต้องการของให้รัก มีชิ้นหนึ่งอยู่เอาไอ อีไปให้มัน skill ติด cri ได้ เอาจริง meta นี้ห่วยมากนอกจากว่าคนจะคุณเล่นอย่างอื่นไม่ได้เพราะว่าคุณแทบจะ แทบจะแบบ ไม่ทันเขาอะ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะครับคือมันไม่ได้วัดความสนุกในเกมนี้ค่อนข้างเยอะเลยคุณไม่ค่อย คุณแทบจะไม่ได้ดูเรื่องไอ้นี่เลยคุณจะไม่ได้ดูเรื่อง augment เลยเพราะว่าคุณจะหยิบแต่อันซ้ายคุณจะชิดซ้ายคุณจะหยิบแต่อันเดิมๆใช่ไหม คุณจะเล่นแต่ augment เดิมๆ comp ก็อาจจะเป็น comp เดิมๆ ผมว่า meta เนี้ยไม่หนุกเลยแล้ววัดกันด้วยว่าใครทำได้ก่อนใครทำได้ทีหลังเดี๋ยวรอบต่อไปสุ่มรัวๆเลยเพราะว่ารอบนี้ผมว่าผมแพ้อีกรอบ nerf คงไม่ไหวน่าจะออกเลยดาเวน เหมือนกับทวิเฟสนะครับเขาไม่ได้ nerf เอาเมซี่เขาเอาออกไปเลย หรือไม่ก็ nerf แบบ nerf แบบเละเทะไปเลยก็ได้นะ nerf แบบให้ตังค์สุ่มแค่แบบสุ่มฟรีแค่แบบห้ารอบสีทองแปดรอบสีลุ้งสิบรอบอะไรแค่นี้ nerf แบบเยอะๆไปเลย nerf แบบไม่ได้กล่าวหวังให้มึงกลับมาเล่นอีกอะ แล้วดูตังค์ดิ late game มีตังค์อะ แล้วตังค์ทั้งหมดนี้จะกลายเป็นตังค์ในการสุ่มหาเฟแล้วผมมีเวลาเหลือเฟือเพราะว่าเรามาเลเวลสุดแล้ว ผมจะเก็บไคสาว่ะผมไม่ต้องการผมไม่ต้องการซื้อเออร์กอดเก็บไว้นะเพราะว่าถ้าผมซื้อตัวละคร สีม่วงเก็บไว้เนี่ยมันเพิ่มโอกาสในการเจอของคนอื่นครับ ถ้าผมซื้อแบบ เออกอดเก็บไว้เพิ่มโอกาสเจอเฟมันจะเป็นการเพิ่มโอกาสเจอเอ้แต่เขา ไก่ไม่สามดาวแน่นอนจนกว่าจะมีคนตายแต่ผมว่าคนน่าจะตายกันเร็วกว่านั้นอยู่ดี กูมีเวลา กูมีตังค์ กูมีอะไรเหลือเฟือมาก รอรอบต่อไปไม่รอดแน่ รอรอบ อ้าว เขาหัวเราะดังกว่าวะ เฮียเกือบตาย เกือบหัวเราะแล้วก็ตายเอง เฮียเจอ แล้วมาเจอใครสาแล้วบอกเราวีคจัด ตีบาทสามดาว สามารถชนะได้ด้วย ตีบาทสามดาวสองตัว กูแหว่งหนึ่งอีกแล้ว กูยังคงแหว่งหนึ่งตลอดกาลและนานเทิน ลุยอัลเฟริออสไม่ได้เจอกันตั้งนานนะพ่อหนุ่ม ไม่ได้เล่นเรื่องตามแผนนี้ โอ้โห ในล็อบบี้นี้มีตัวละครสี่บาทสองตัวนะครับยาโอเราอุ้ยมาใกล้น่ากลัวจังเลยบายบาย แล้วกูมีโอกาสที่จะได้นาซัดซัดดาวอีกตัวนึงด้วยปึ๊บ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 เออปึ๊บสนุกว่ะยี่ TFT ไม่สนุกว่ะเล่นเล่นเล่นเถอะขอโทษที่ไล่ตอนแรกเล่นเถอะเล่นเถอะเล่นเถอะตอนแรกเล่นเถอะขอโทษที่ไล่ครับสนุกเล่นได้เยอะ ไปอีกไปอีกไปอีกอืม น่าจะเก็บไก่ว่ะแต่ว่าอ๋อเพราะว่าคนเล่นไก่ตายเกือบหมดห้องแล้ว มาดูซิคือถ้าเรามีนาซัสสามผมชนะนะเพราะว่านาซัสน่าจะถึกมากๆด้วยแล้วมันน่าทุบแรงเหมือนกัน แต่อันนี้ไม่รู้ถ้าให้ผมไม่รู้ว่าเพราะว่าไอโอนเขาของดีมากเลย มา โอ้ไม่ทันไคซ่ามันเก่งกว่า sniper โอ้โห สี่บาทสามดาวสู้กัน meta นี่มาโซ่และเกมจบเลย ขอต้อนรับเข้าสู่ TFT Set เก้า นะครับอันนี้นะครับขอเตือนไว้ก่อนเลยครับอันนี้เตือนจากใจว่าถ้าคุณ ไม่อยากเหนื่อยแบบนี้ ถ้าคุณไม่ต้องการเอ่อเจออะไรแบบนี้พักก่อน ดูกูเล่นก็ได้ หรือว่าดูคนอื่นเล่นก็ได้หรือว่าเล่นบทธรรมดาก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ครับในแรงน่าจะเจอแบบมีคนหยิบดาเวนเจ็ดคนคนที่ได้ที่แปดคือทวิตเฟส ดาเวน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 ที่แปดคือทวิตเฟสทุกคนครับอันนี้จริงๆค่อนข้างน่าจะระวังนิดนึงนะว่าตอนนี้ครับถ้าไม่เล่นดาเวนไม่มีทางทันเพราะมันคือตัวละครสี่บาทสามดาวหรือสี่บาทสองดาวด้วยความรวดเร็วที่แบบ ที่สี่ขีดสอง สี่ขีดหนึ่งอ่ะ ดังนั้นครับ กูจะเล่นต่อ <laughs> ช่วงนี้แหละคือช่วงทำตัวละครสี่บาทสามดาวกูจะมีคลิปเป็นคนจีนกูจะแบบมีห้าบาทสามดาวด้วยก็ได้กูจะมีสี่บาทสามดาววันนี้เป็นเอฟเฟยอพรุ่งนี้จะเป็นแบบไก่สามดาวตื่นเต้น